หนึ่ง สองนะครับ โอเค นี่คือตัวไบคานนะครับ ต่อไป ตัวคอมมานโด 8.6 นะครับ พร้อมครับ เหมือนใช้งานจริงเลยนะตัวลูกเข้าไปนะครับ เป้าที่2นะครับไป เคลียร์นะครับ ต่อไปตัวเดย่า MK12 นะครับ เป้าที่3ครับ โอเค พร้อมครับ เปิดปืนนะครับ พร้อมนะยิงนะครับ นัดที่1อันนี้คือไมคานนะครับ ต่อไปตัวคอมมานโด 8.6 นะครับ โอเค พร้อมครับ บรรจุลูกนะครับ ขึ้นลำ ยิงออกไป ครบนะครับ นัดแรก ต่อไปนัดที่2ครับ มา ลูกโอบัคนะครับ ของตัว Bullet Master ลูกที่2ครับ โอเคครับผม ต่อไปนะครับ เป็นการรีวิวลูกกระสุนนะครับ ตัวนี้นะยี่ห้อ Mega Buckshot จากพี่วัดนะครับ ให้เป็นสปอนเซอร์มานะครับ ตอนที่ผมไปรับปืนไบคานนะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ายิงแล้วเนี่ยจะหนักหน่วงสักขนาดไหนนะ ถือว่าเตะหนักมากนะครับ ไปนัดที่3นะครับ ลูก Mega Buckshot ปึ๊บ เต็มๆนะครับ กระจายเต็ม โอเค ครบนะครับ7นัด เดี๋ยวไปดูที่กลุ่มกระสุนกันนะครับ ยิงง่ายนะครับ ยิงง่ายมากมา โอเคมีแวบมานัดหนึ่งไม่เป็นไรครับ1 2 3 4 5 6 7จัดตูนปืนดีๆนะครับ ดูนะครับก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นะเข้าเป้าทั้งหมด13นัดนะครับ13 เมตรนะก็ถือว่าพอประมาณนะครับ